ค่ะก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและการมอบใบประกาศนะคะร่วมเป็นมรดกโลกนะคะแห่งใหม่ของเมืองเพชรบูรณ์ของเรานะคะ
งานย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพ สู่อนาคตแห่งมรดกโลกอย่างยั่งยืน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โบราณสถานเขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตามที่คณะกรรมการมรดกโลก มีมติเห็นชอบให้ขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นแหล่งมรดกโลก จึงมีพิธีรับมอบใบประกาศ การขึ้นทะเบียนมรดกโลกในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เพื่อเป็นเครื่องหมายและสิ่งยืนยันถึงคุณค่าความสำคัญของพื้นที่ระดับนานาชาติ มีการแสดงศิลปวัฒนธรรม แสงสี ชุด ย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพเมืองมรดกโลกแห่งศรัทธา ตลอดทั้งสามวัน ภายในงาน ท่านสามารถเดินถ่ายรูปโบราณสถานสวยๆ ชมนิทรรศการ ชิมช็อปตลาดสีเขียวเมืองโบราณศรีเทพ และกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย งานย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพสู่อนาคตแห่งมรดกโลกอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โบราณสถานเขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
มาเยือน จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น กินอิ่มนอนอุ่น ในดินแดนแห่งความสุขแห่งนี้ และขอให้ทุกท่านด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะและขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์เป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านได้นั่งพักที่เก้าอี้รับรองนะคะ
ครับขอบพระคุณครับและลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอเรียนเชิญท่านมนเทียนวิริยพันธ์ครับได้กล่าวรายงาน ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านประเสริฐสิรินภาพรเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านสถาพรเที่ยงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสืบพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ท่านจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ กับผม นายมนเทียนวิริยพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ ในนามของผู้รับผิดชอบการจัดงาน ย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพ สู่อนาคตแห่งมรดกโลกอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และคุ้มครองแหล่งมรดกโลกเมืองโบราณศรีเทพอย่างยั่งยืนจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้ สืบเนื่องจากประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครอง มรดกโลกทางวัฒนธรรม และทางธรรมชาติหรือเรียกสั้นๆว่าอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในการคุ้มครองและอนุรักษ์มรดก ทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติ ให้ดำรงคุณค่าความโดดเด่นเป็นมรดกของมวลมนุษยชาติทั้งใน ปัจจุบันและอนาคตตลอดไป เมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานทวาราวดีที่เกี่ยวข้องซึ่งตั้งอยู่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่เจ็ด และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่แห่งใหม่ล่าสุดของประเทศไทย ดังนั้นเพื่อเป็นการปฏิบัติ ตามพันธกรณีการเข้าร่วมเป็นภาคีอนุสัญญา คุ้มครองมรดกโลกที่จะต้องดำเนินการดูแลคุ้มครองป้องกันและอนุรักษ์ แหล่งมรดกโลกให้บังเกิด ผลเป็นรูปธรรมและสามารถรักษา สถานภาพของการเป็นแหล่งมรดกโลก ไว้ได้อย่างยั่งยืน จำเป็นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน จังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงได้จัดงานในวันนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่งเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์คุณค่า ความสำคัญแหล่งมรดกโลกเมืองโบราณศรีเทพ สองเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก ในการอนุรักษ์คุ้มครองแหล่ง มรดกโลกอย่างยั่งยืน และสามเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยภายในงานมี ตลาดสีเขียวเมืองโบราณศรีเทพ นิทรรศการย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพ สู่อนาคตมรดกโลกอย่างยั่งยืน โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมชุด ย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพ เมืองมรดกโลกแห่งศรัทธา อีกทั้งมีพิธีรับมอบใบประกาศการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเมืองโบราณศรีเทพ ระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงวัฒนธรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประเสริฐสิรินภาพร เลขาธิการสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้แทนซึ่งเป็นผู้แทนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกียรติกล่าวเปิดงานและมอบใบประกาศการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเมืองโบราณศรีเทพ จากยูเนสโกให้กับกระทรวงวัฒนธรรมโดยท่าน สถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนของกระทรวงวัฒนธรรม ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับผมขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านมนเทียนวิริยพันธ์ครับขอเรียนเชิญท่านนั่งพักผ่อนครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะท่านเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านประเสริฐสิรินภาภรณ์ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานและมอบใบประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับขอขอบพระคุณครับ
ครับเรียนทางท่านสถาพรนะครับเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายประเสริฐศิรินภาภรณ์เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะประธานกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกนะครับให้เป็นประธานในพิธีและผู้แทนมอบใบประกาศรับรองการขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานสมัยทวาราวดีที่เกี่ยวข้องเป็นแหล่งมรดกโลกให้กับกระทรวงวัฒนธรรมและจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นเครื่องหมายและสิ่งยืนยันถึงคุณค่าความสำคัญของแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมแห่งนี้ในระดับนานาชาติ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมในพิธีเปิดงานย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพ สู่อนาคตแหล่งมรดกอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และคุ้มครองแหล่งมรดกโลก เมืองโบราณศรีเทพอย่างยั่งยืนจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าประเทศไทยมีทุนทางวัฒนธรรม และทุนทางทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่า และมีความโดดเด่นเป็นระดับสากล จนเป็นที่ยอมรับและยกย่องให้เป็นมรดกของมวลมนุษยชาติ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือเราเรียกว่ายูเนสโกนะครับ ปัจจุบันทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด แหล่งนะครับ โดยแหล่งมรดกโลกล่าสุดของประเทศไทย คือเมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานสมัยธราวดีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งรวมถึงโบราณสถานเขาคลังนอกแห่งนี้ด้วย การได้มาซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกว่ายากแล้วนะครับ แต่ว่าการดูแลคุ้มครองป้องปกป้องกัน และอนุรักษ์แหล่งมรดกโลก ให้สามารถรักษาสถานภาพของการเป็นแหล่งมรดกโลกไว้ได้อย่างยั่งยืนนั้น ยากกว่านะครับ ฉะนั้นเป็นจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และคุ้มครองแหล่งมรดกให้คงคุณค่าอย่างยั่งยืนนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ และเจ้าของพื้นที่ที่มีความสำคัญในระดับโลก ซึ่งถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญของมวลมนุษยชาติแห่งนี้ จึงขอให้เราทุกคนร่วมกันภาคภูมิใจในความมีคุณค่าความสำคัญและร่วมด้วยช่วยกันดูแล รักษาคุ้มครองป้องกันและอนุรักษ์ด้วยการเป็นเจ้าบ้านหรือผู้มาเยือนที่ดีนะครับ เพื่อความยั่งยืนของมรดกโลกของไทย ในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านอย่างเป็นทางการและขอมอบใบประกาศจากยูเนสโก ที่รับรองถึงคุณค่าความสำคัญและมรดกโดดเด่นในระดับสากลของแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมแห่งนี้จึงได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกท่านท่านสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมณโอกาสนี้และก็ต้องขอชื่นชม
แล้วก็
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและจังหวัดเพชรบูรณ์อบจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้จัดงานในวันนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมและก็น่าประทับใจ ในในโอกาสนี้ผมคิดว่าได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดกิจกรรมย้อนอดีตเมืองโบราณศรีเทพสู่อนาคตแห่งมรดกโลกอย่างยั่งยืน
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับและต่อจากนี้ไปครับขอเรียนเชิญท่านผู้ตรวจขออนุญาตท่านประธาน และต่อจากนี้นะครับขอเรียนเชิญ ท่านสถาพรเที่ยงธรรมครับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นผู้แทนของกระทรวงวัฒนธรรมรับมอบใบประกาศครับ ขอเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมกันบันทึกภาพ พิธีอันทรงเกียรติและทรงคุณค่าแห่งความประทับใจในครั้งนี้ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและการมอบใบประกาศนะคะ
ครับผม
ร่วมเป็นมรดกโลกนะคะแห่งใหม่ของเมืองเพชรบูรณ์ของเรานะคะ
ครับผมขอขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญท่านประธานนั่งพักผ่อนครู่หนึ่งนะครับท่านถาพรขออนุญาตยืนก่อนนะครับ และต่อจากนี้นะครับขอเรียนเชิญท่าน ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่าน